สวัสดีครับผมเลยศกรนะครับตอนนี้อายุ 15 ปีเป็นมือกีตาร์โซโล่ของ Yes Indeed ครับ
สวัสดีค่ะแพนเค้กอิสรีนะคะตอนนี้อายุ 16 ปีเรียนอยู่สายน้ำผึ้งแล้วก็เป็นนักร้องนำวง Yes Indeed ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพรนรากรนะครับ อายุ 18 ปีอยู่มหอการค้านะครับผม เป็นมือกีตาร์แล้วก็นักร้องนำของ Yes Indeed ครับผม จริงๆ แล้วผมเล่นกีตาร์ cover กับน้องสาวครับ ลง Facebook ลง YouTube อะไรเงี้ยฮะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครดูครับผม มีแต่เพื่อนๆ ที่เราร่วมกันแชร์กันเองครับผม เราก็เลยพัฒนาจากการที่เล่นจาก cover YouTube อะออกมาเล่นให้คนได้เห็นมากขึ้น ก็คือเราออกมาเปิดหมวกครับผม2คนก่อน ตอนแรกมีเขา2คน
หนูอ่ะเล่นดนตรีไม่ได้ <laughs> หนูร้องเพลงได้อย่างเดียวก็เลยมีเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาเหมือนแบบว่าเป็นวงเนี้ยเกิดขึ้นเพราะว่า คอยซับกันและกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราก็จะมีมือกลองชื่อมังกรเข้ามาอีกคนหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนั้นวงขาดมือกลองพอดี อยากให้มันมีสีสันมากขึ้น ผ่านไป ระยะเวลาหนึ่งก็จะมีทะเลเพิ่มเข้ามาเป็นมือกีตาร์ไฟฟ้าครับผมโซโล่
ก็เล่นกีตาร์มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วครับทีนี้ก็มาเจอแพนเค้กก็เลยว่าขอเข้าไปเล่นด้วยหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยมาเป็นมือกีตาร์ของ Yes Indeed ครับ
ประมาณ 6-7 เดือนครับผมก่อนหน้านี้คือจริงๆเรามีฐานแฟนคลับอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วครับประมาณว่าเราไปเล่นแต่ละที่เราก็สะสมเพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับมาจากการที่เราไปเล่นออกไปเจอคนนะฮะแต่ละที่เป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มใหญ่บ้างกลุ่มเล็กบ้างสะสมมาเรื่อยๆครับผมแล้วพอเหมือนจุดพีคคือเราไปเล่นสยามปั๊บมันเป็นสถานที่เดินทางง่ายแล้วก็จุดรวมของวัยรุ่นใช่ไหมฮะเขาก็มารวมตัวกันเยอะพอเยอะปั๊บคนอื่นก็เห็นเขาก็เลยสนใจเรามากขึ้นไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปลงแพลตฟอร์มต่างๆ
6-7 เดือน มันเป็น มาง่าย ก็ถ่ายไปลง
TikTok Twitter IG Facebook ครับประมาณนี้ เราเริ่มจากการจอยวงฮะหมายความว่าแบบใครอยากเล่นก็มาเล่นอ่ะไม่ว่างไม่เป็นไรถ้าว่างก็บางวันก็มีอยู่แค่3คนบางวันก็มี2คนบางวันก็ครบทั้งวงอะไรเงี้ยพอมันเริ่มมีกลุ่มคนสนใจมากขึ้นเราก็เลยพัฒนาคือเราไป ช่วยกันคิดชื่อวงเราก็ไปอ่านคอมเมนต์ฮะพอเราอ่านคอมเมนต์มันก็มีแต่คำว่าใช่ใช่เลยแบบเท่มากใช่เลยอะไรเงี้ยพอมากเราก็เลยเอาคำว่าใช่เนี่ยเป็น Yes Indeed นะผม
เห็นด้วยกับเขาอะไรเงี้ยครับว่า Yes Indeed โอเคก็เลยเป็น Yes Indeed
มันเท่ดี
<laughs> คือมาตั้งแต่มาเล่นวงวันแรกอ่ะ เจอก็จะเจอแพนเค้กก่อนแพนเค้กแบบรั่วๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับก็ happy ส่วนพอเจอพอวันแรกอ่ะเพราะแบบว่าตึงมากแบบว่าตึงใส่อะเบ่งใส่อะไรเงี้ยขี้แอคพอมาเรื่อยๆก็ดีครับก็รั่วเหมือนกันรั่วทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ขี้แอค
แล้วก็เจอพี่มังกรเงียบมาก
เงียบมาก
<laughs> เงียบแบบเงียบจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดคำไหนละแล้วก็ตินมาวันแรกผมก็เอ็นดูอ่ะนึกว่ารุ่นน้องแต่ที่ไหนได้ก็คือ รุ่นเดียวกันเลย
เพื่อน เหมือนว่าหนูรู้จักกับพลอยตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมเพราะว่าเป็นพี่น้องกันก็รู้นิสัยมันว่ามันขี้แอคมาตั้งนานแล้วมันเป็นคนแบบเนี้ยมันแอคของมันมานานแล้วนะคะส่วนเลเนี่ยเหมือนแบบคนบื้อๆอะพี่ซื่อๆเป็นแบบลุงอะเหมือน <laughs> ลุงดี <laughs> ประมาณเนี้ยแล้วพี่มังกรก็ตอนแรกคือไม่พูดเลยเหมือนแบบไม่พูดอะไรกับพวกเราเลยก็คือแค่ตีกลองเฉยแต่ว่าพอได้มารู้จักกันทำวงด้วยกันมาเขาก็เพิ่งรู้ว่าเขากวนเหมือนกันกวนประสาท <laughs> โอเค
สักคำก็มีที่หลุดมาจากปากมังกรแบบ
พูดตอนแรกใช่ไหมคะ
เออกินข้าวยัง
ก็แค่ถามว่าเพลงต่อไปอะไรแค่เนี้ยมีแค่เนี้ยเลยพี่กินข้าวอ่ะก็คือเสร็จปุ๊บแยกย้ายกลับบ้านจบอย่างเงี้ยค่ะส่วนน้องตรินก็เห็นน้องมาจากน้องกอย่าอยู่แล้วเพราะว่าตอนเด็กๆก็เคยดู MasterChef อย่างเงี้ยก็เห็นน้องเป็นคนแบบกวนๆตั้งแต่แรกแล้วก็คิดว่าน้องน่าจะแบบเด็กอะพี่ใช่แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าอายุห่างกันไม่เท่าไหร่เอง
ทุกคนก็ดีหมดฮะมี
เค้กจริง
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ character ของแต่ละคน อย่างมังกรก็อย่างที่ทุกคนพูดก็จะเงียบๆครับผม ใช่ใช่ตอนเด็กๆมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนตินก็จะเป็นแบบสไตล์แบบติ่มๆหน่อยเด็กๆครับผมสไตล์แบบ คุณหนูคุณหนูหน่อยอารมณ์แบบเด็กๆอะครับประมาณนั้นส่วนเค้กก็ไม่มีอะไรครับเลก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ครับ Yes indeed
หน้าตาดีค่ะ
พอดโคตรเก๊กครับ
สวัสดีค่ะพวกเรา
Yes indeed
Yes Indeed วันนี้นะคะ Yes Indeed ก็มาถ่ายรายการกับคู่มัน Funday นะคะตอนนี้มาเปิดคอนเสิร์ตกับเกม
Rock Band ครับผม
ใช่วันนี้คะแนนเราเสียนะคะเราจะไล่ออกจากวงทีละคนนะวันนี้ <laughs> เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะไป เลยเหมือนเสียงอะไรสักอย่าง จบแล้ว
เป็นไงครับ
สุดยอด 99เฮ้ย
ก็เข้าอีกแล้วเหรอ
พี่อยากฉายเขาดูสิว่ามันเป็น easy
ถ้าถามถึงกระแสตอบรับเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็ดีครับผมก็มีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆให้ความสนใจมากขึ้นครับผมเกี่ยวกับวงแล้วก็เป็นรุ่นบางกลุ่มที่สนใจเพื่อนๆวงอื่นด้วยอยากให้ไปเขาเรียกว่าอะไรเหมือนให้ไปดูเพื่อนๆวงอื่นด้วย support วงอื่นด้วยเพราะว่าที่สยามนอกจากจะมีวงเราก็จะมีวงอื่นๆที่เล่นอยู่ที่นั่นด้วยครับผม
เราก็กลายเป็นเพื่อนๆรู้จักหรือว่าแบบคนอื่นก็แบบมีมาทักมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลายเป็นเหมือนแบบว่าเรียกว่าไอดอลไหมไอดอลของน้องๆเหมือนแบบมีคนส่งเข้ามาในเพจอะค่ะว่าหนูชอบพี่มากเลยค่ะแล้วก็มีเด็กๆส่งรูปมาว่าแบบไปซ้อมดนตรีตามอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากที่เขามองเห็นความสามารถของเราแล้วเขาก็อยากที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์เหมือนเราเห็นเราเป็นไอดอลอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆ
ก็มีไอดอลมาร่วมจ่อยกับเราเพียบเลยแต่คนแรกเลยคือใครแล้วแบบว่า
ใช
พี่เอ Season 5ครับ
พี่เอก Season Five
เขาติดต่ออะไรเรามาก่อนบ้าง
สดๆเลยครับ ประทับใจครับรู้สึกว่าเขาได้ฝึกการเอาคนดูจากพี่เอกแบบการ perform หรือว่าการแสดงสดการด้นสดเวลาแบบเพลงเขาอาจจะเล่นไม่เป๊ะแต่ว่าเขามีอะไรมาทำให้เรารู้สึกว่าเพลงมันน่าติดตามมากขึ้นหรือว่าน่าร้องตามอยากฟังต่ออะไรเงี้ยครับเป็นเสน่ห์ของการเล่นสดก็คือว่าไม่ได้ซ้อมหรือว่า พูดดิอะไรพูด
ฮะ improvise
improvise พี่เอกก็ได้สอนอะไรหลายอย่างถึงเขาจะไม่ได้พูดแต่ว่าเขาทำให้เราเห็นไง
แต่ละคนมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก คือแบบแสดงแบบท่าทางให้แฟนคลับแบบเชื่อว่า เออนะ เขาเป็นศิลปินจริง ๆ ก็รู้สึกว่าสมแล้วที่ เขาเป็นศิลปินที่แต่ละคนมองเป็นไอดอลเป็นชื่นชอบใช่ค่ะ หนูชอบพี่แพทวงเคลียร์มาก อยากจะไปดูคอนเสิร์ตเขามานานแล้ว แต่ว่าเขากลับแบบมาร้องกับเราอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะวันนั้นร้องน้ำตาคลอเลย
เจอพี่โป้โยคีเพย์บอยครับไอดอลของจริงเลยแบบชอบเขาที่สุดแล้วตื่นเต้นมากๆครับตอนเล่นคือเราอยากดูเขาเล่นคอนเสิร์ตแต่ว่าอันนี้เหมือนได้ดูแล้วได้เป็นมือกีตาร์เขาด้วย <laughs> เจ๋งมากเลย
จริงๆก็ชอบพี่ๆทุกคนเลยครับก็อย่างที่บอกเราได้เห็นอะไรหลายอย่างได้รู้มุมมองการ ที่เขามาเล่นสดนะฮะแล้วเรารู้ว่าเขาต้องแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้ายังไงอย่างพี่เฟิร์ส Slot Machine พี่เบนชลาทิศอะไรพวกนี้ผมชอบหมดเลยครับผม
ก็เห็น
แล้วมีใครไหมที่แบบเราอยากจะแบบจอยกับเขา
ไมเคิลแจ็คสันฮะ
มาจอยเรากันหมด
ไมเคิลแจ็คสัน
อันนี้ดื้ออยู่แล้ว
พี่ๆที่มาดูพวกเราอ่ะคือแบบเป็นแต่ละคนเป็นตำนานหมดเลยค่ะรู้สึกว่าเราเกินคาดมากที่เราจะแบบไป แจมกับเขารู้สึกว่าอย่างพี่เฟิร์สเนี่ยตำนานอีกท่านหนึ่งเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เฟิร์สเลยนะเว้ยมาแจมกับพวกเราเลยอ่ะเหมือนเขาส่งกระแสจิต <laughs> ไม่ใช่ ส่งพลังให้พวกเรารู้สึกว่าแบบมีพลังมากขึ้นนะคะอยากแจมกับใครดีอะ
Tattoo Colour Tattoo Colour ครับจำ Tattoo Colour
พี่ Tattoo Colour ชอบมากชอบเพลงพี่เขามากทุกยุคทุกสมัยจริงๆอ่ะ
Tattoo Colour มันไม่เอาครับผม
ใช่
ถ้าจะ feat กับเขานี่จะ feat เพลงอะไร คาโมเหรอ
อยากไปทุกเพลงเลยอ่ะ
อยาก feat ทุกเพลงเลยครับ
ใช่
ชอบเลยอ่ะชอบมาก
ง่วง ง่วง
ใช่เวลานอนแทบจะไม่มีเลยใช่
ใช่ตอนนี้
บางครั้งอ่ะกินข้าวได้3 คำต้องไปขึ้นเวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีการตั้งฉายาให้กันไหม
อันนี้บัง
ทำไมทุกคนต้องบูลลี่ผมด้วยไม่เข้าใจ
<laughs> บังเล็ก
ฉายาหรือโดน
เมื่อวันก่อนเรามีอีเวนต์
2 วันที่แล้ว
แล้ว มีน้องคนหนึ่งเขาบอกจริงๆเขาชอบเรียกตัวเองว่าบังฮะแล้วน้องเขาบอกว่าบังไหมคะ
หมายถึงว่าเขาบังข้างหน้าเราไหม
นี่ตอบครับบัง
ครับบังครับผม บูลลี่ว่ะ
อย่างเพราะว่าขี้แอคอะไรอะ
ไอเนี่ยเสี่ยว
เสี่ยว
เอาคำคมอะไรมาเยอะแยะไปหมด
พี่มังกรพี่มังกร
ไอติน พี่มังกรเขาหล่ออย่าไปแกล้งเขา
<laughs> เขาเป็นเทพบุตร
ต้อง
ทรงจุก
เว้นไว้คน
ทรงจุก
ทรงจุกอะ
ทรงจุก
ทรงจุกหลับเขารับบนรถนะ
ใช่เขาชอบหลับ
แล้วเขาหิวข้าวพอดีเขาเลยอ้าปาก
เวลาหิวข้าวเขาชอบ <laughs> เวลากินอ่ะเขาจะรู้สึกว่า enjoy กับการกินมากค่ะเขาจะไม่พูดกับใครเลยพี่แบบกินเร็วมากจนพวกหนูแบบกลัวเขาจะติดคอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเวลาก็ทำไงนะทำท่าดูดิ เขาจะอ้าปากใช่
น้องตินล่ะน้องติน
เนียบเนียบตลอดเวลาผม
เขาชอบ ยืนท่าคุณชาย
จริงๆแล้วรั่วนะ
ผมเขาจะแบบตั้งตลอดเวลาพี่ถ้าเกิดสังเกตอ่ะคนอื่นคือแบบเวลาเล่นเวทีผมจะไปหมดแล้ว แต่ว่าน้องตินผมจะแบบคงทรงอยู่ตลอดเวลา
ดูเรื่องเพลงกันเยอะไหมในฐานะที่เราเป็นนักดนตรี
พอรู้บ้างครับ แต่ว่าไม่อาจจะไม่กว้างอะไรขนาดนั้นครับผม
จริงๆแล้วพวกหนูอ่ะไม่ค่อยฟังเพลงหมายถึงพอสกับหนูไม่ค่อยฟังเพลงเท่าไหร่ แต่ว่าพอได้มาเล่นเนี่ยมันก็
ทำให้เราฟังเพลง
ฟังขึ้นเพราะว่าแบบเวลาคนขอมาใช่ไหมเราไม่รู้จักอ่ะแบบมันเป็นเพลงที่ฮิตอยู่แต่เรากลับไม่รู้จักเราก็เลยต้องพิจารณาตัวเองนิดนึงโดยการไปฟังเพลงให้รู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้างั้นวันนี้แบบมารายการเราขอท้าได้ไหม
เริ่มกันที่เพลงแรกนะคะ
กระโดดกอดกระโดดกอด
เนี่ยนี่แล้วมันจะเข้ามาไหมวะ
เอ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 
เอาไมโครโฟนโปรด
ทำไมกูไม่ได้เลยวะ
ไม่บอกเธอ
ทำไมเร็วอ่ะ
เอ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 
แล้วของสูง
จำไม่แต่เนื้อ
อา อาอาอา อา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 
จันเจ้า
นี่ได้กันอยู่สองคน
เอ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  เอ
ขอบคุณที่รักกัน
ทำไมเร็วอ่ะ ทำไมเร็วอ่ะ
อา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 
สายตาหลอกกันไม่ได้ แต่ว่า เออฉัน
นั่นแหละเป็นไรใช่ไหม
จำผิด
หมายความว่าอะไร เอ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 
นั่นเพลงเหรอนั่นเพลงเหรอ
อยู่ด้วยกันให้นานขอวอนเหรอ
เอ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 
อีกแล้ว สักที เอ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 ไม่ใช่เออีขอโทษ
แล้วไม่พอ
อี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 
กูไปก่อน เอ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 
ไอ้นี่ไอ้นี่ ที่ผ่านที่ว่าง อาอาเอออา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  เร็ว
เอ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 
เจ็บพอเจอ
ทำไมเร็วอ่ะ
อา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 
อ๋อ อะไรวะโลกสีเทา
โอ้โห รู้ในชื่อวงอ่ะ
เอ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  เอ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  เอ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  เอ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 ได้ปะเอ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 
เพื่อนเล่นเป็นเพื่อน
โดนเหรอ
ไปได้เนาะ
แล้ว
อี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 
แต่งให้เธอ
อีอีอี
ไอ้นี่กันละกัน
โอเคหมดเวลา คิดว่า20คำที่ทำไปได้กี่คำ
เหนื่อยอ่ะ
10
10 กว่าคำ
ไม่ถึงวะถึงเหรอ
ถึง
12ประมาณ
15
คุณก็เยอะอยู่นะ20โอ้ยอีก5คำเองไอ้พอนะพูดไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะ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 
ทะเลทำไม่
ทะเลฟังได้อย่างเดียว
สมองประมวลผลไม่ทันนะ
ไม่สนุกอ่ะปวดท้องเลย
ทำไมแบบสองพี่น้องถึงรู้เพลงเยอะเลย
มีคนร้องมาเลย
เป็นคนร้องด้วย
เออคนร้อง
แล้วอย่างทะเลทำไมไม่ได้เลย
ผมคิดแบบว่าจำชื่อไม่ได้อะ
อ๋อติดชื่อ
เดี๋ยววันนี้เรามาที่เกมสมิธกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นเกมเลเซอร์เพราะว่าจุดเด่นของที่นี่เขาคือเกมเลเซอร์ฮะแล้วเราก็จะไปตัดสินกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรกันบ้างในเกมเลเซอร์นี้และใครจะเป็นชนะและคะแนนเยอะที่สุดครับผม
ใครจะชนะ ไป
เจอกัน
เป็นเพลงเร็วปะ
ใช่
พี่แพทลองปะ
ไม่ใช่ เขาอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างใน
มึงเล่นกันเสียงดังทำไมล่ะ มึงไม่ต้องตามกู